ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดสระบุรี สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ 7/3 หมู่ 7 ตำบลห้วยบง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรี เป็นหน่วยงานทางการศึกษาที่จัดการศึกษาให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม ฟื้นฟู เตรียมความพร้อม ให้คำปรึกษา แนะแนว ส่งต่อ สำหรับคนพิการทางการศึกษา 9 ประเภท ตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ ตั้งแต่แรกพบความพิการจนถึงอายุ 18 ปี ประสานการทำงานกับองค์กร หน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐ เอกชน และชุมชน เพื่อพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาของคนพิการ ตลอดจนเป็นศูนย์ข้อมูลสารสนเทศ การบริการวิชาการด้านการศึกษาพิเศษ ครอบคลุมทุกพื้นที่ทั้ง 13 อำเภอ ในจังหวัดสระบุรี ปัจจุบันมีบุคลากรทั้งหมด 101 คน บริหารงานโดย นางสาวดารุณีมูลคำพา ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดสระบุรี นางสาวเนตรนภาวดีเหินเมฆ รองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดสระบุรี นายปรเมศบำรุงหนูไหม ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ จัดการให้บริการออกเป็น 4 ลักษณะ เพื่อให้นักเรียนพิการทุกคนได้รับโอกาสเท่าเทียมและทั่วถึง ดังนี้ 1. ให้บริการนักเรียนพิการแบบไปกลับ กำหนดประเภทการให้บริการ 6 ฝ่าย ได้แก่ 1. ฝ่ายบุคคลออทิสติก 2. ฝ่ายบุคคลที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา 3. ฝ่ายบุคคลที่มีความบกพร่องทางร่างกาย หรือการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพ 4. ฝ่ายพัฒนาศักยภาพเพื่อส่งต่อ 5. ฝ่ายส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพนักเรียนพิการ ประกอบด้วย แผนกกายภาพบำบัด แผนกกิจกรรมบำบัด แผนกจิตวิทยาคลินิก แรกรับเพื่อการเตรียมความพร้อม และแผนกแพทย์แผนไทย 6. ฝ่ายหน่วยบริการ เพื่อการขับเคลื่อนให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ และให้บริการกับนักเรียนพิการที่ไม่สามารถมารับบริการที่ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดสระบุรีได้ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดสระบุรี จึงขับเคลื่อนการให้บริการไปยังหน่วยบริการประจำอำเภอต่างๆ ที่มีความพร้อม ปัจจุบันหน่วยบริการอำเภอสามารถให้บริการ 8 อำเภอ ประกอบด้วย 1. หน่วยบริการอำเภอวิหารแดง 2. หน่วยบริการอำเภอแก่งคอย 3. หน่วยบริการอำเภอบ้านหมอ 4. หน่วยบริการอำเภอหนองแค 5. หน่วยบริการอำเภอพระพุทธบาท 6. หน่วยบริการอำเภอวังม่วง 7. หน่วยบริการอำเภอหนองแซง และ 8 หน่วยบริการอำเภอมวกเหล็ก จัดการให้บริการเป็นหนึ่งห้องเรียน ลักษณะการให้บริการจัดเช่นเดียวกับศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดสระบุรี 2. ให้บริการนักเรียนพิการที่บ้าน จากข้อจำกัดของความพิการและเหตุจำเป็นของนักเรียนพิการที่ไม่สามารถเข้ามารับบริการแบบไปกลับได้ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดสระบุรี จึงดำเนินงานออกให้บริการช่วยเหลือนักเรียนพิการระยะแรกเริ่ม ฟื้นฟูสมรรถภาพนักเรียนพิการ โดยครอบครัว ครูการศึกษาพิเศษ นักสหวิชาชีพ และชุมชน 3. ห้องเรียนสำหรับเด็กเจ็บป่วยเรื้อรังในโรงพยาบาลสระบุรี มีหน้าที่ให้บริการสอนเสริมทักษะวิชาการอย่างเป็นระบบ โดยประสานการทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ เพื่อต่อยอดด้านการศึกษา ทบทวนความรู้ และจัดหาสื่อเกี่ยวกับการเรียนการสอน รวมทั้งกิจกรรมนันทนาการเสริมให้กับเด็กเจ็บป่วยเรื้อรัง ที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลสระบุรี 4. ห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก จัดการศึกษาแบบบูรณาการ การเรียนการสอน ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ให้กับบุคคลออทิสติกที่สามารถเรียนรู้ได้ และเชื่อมต่อกับระบบการศึกษาปกติในห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก 2 แห่ง ได้แก่ 1. ห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก โรงเรียนวัดโนนสภาราม นาฏวาจาวุฒิอุปถัมภ์ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 2 บ้านโนนสภาราม ตำบลกุดนกเปล้า อำเภอเมืองสระบุรี จังหวัดสระบุรี สังกัด สพป.สระบุรีเขต 1 2. ห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก โรงเรียนวัดไก่เสา พันพิทยาคาร ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 5 ถนนเสาไห้หนองแซง ตำบลไก่เสา อำเภอหนองแซง จังหวัดสระบุรี สังกัด สพป.สระบุรีเขต 1 ในปีการศึกษา 2565 ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสระบุรี มีนักเรียนพิการจำนวน 330 คน ประกอบด้วย นักเรียนพิการที่มารับบริการที่ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดสระบุรีจำนวน 70 คน นักเรียนพิการที่มารับบริการที่หน่วยบริการประจำอำเภอจำนวน 105 คน นักเรียนพิการที่รับบริการที่บ้านจำนวน 91 คน นักเรียนเจ็บป่วยเรื้อรังในโรงพยาบาลจำนวน 64 คน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสระบุรี มุ่งมั่นในการจัดการศึกษา เพื่อให้นักเรียนพิการทุกคนได้รับโอกาสทางการศึกษา ได้รับการส่งเสริม พัฒนาศักยภาพอย่างเหมาะสม ตามความต้องการจำเป็นพิเศษของแต่ละบุคคล ปฏิบัติหน้าที่ภารกิจต่างๆ ร่วมกับภาคีเครือข่ายในจังหวัดสระบุรีอย่างต่อเนื่อง ทั้งหมดคือบทบาทหน้าที่ของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสระบุรี ที่พวกเราทำเพื่อพัฒนาศักยภาพนักเรียนพิการของพวกเรา เพื่อให้เขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคม ได้อย่างอิสระและมีความสุข ตามปณิธานที่เราตั้งไว้ว่า รวมใจเป็นหนึ่ง เป็นที่พึ่งของคนพิการ สำหรับวันนี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านในการรับชม สวัสดีค่ะ